สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ จะไลฟ์แค่ 20 นาที จะพาไปดูต้นบลูเบอร์รี่ โอ้ยดอกไม้ก็สวยสวย ต้นบลูเบอร์รี่ของเรา ดอกดก ลูกดกนะคะ มาไหม ยังไม่อันนี้ ยังไม่สุกค่ะ เขียวอยู่ ต้นบักเมาพี่น้อง บักเมาฝรั่งจ้า เห็นบ่พี่น้อง บักเมาฝรั่งเด้อเนี่ย บักเมาไร้เมล็ด แซ่บ ออกฝาด นี่บักยม มะยมฝรั่ง ลูกดกดก มาถ่ายเบิ่ง ฝั่งนี้จ้า ฝั่งนี้ เดี๋ยว ดกบ่ เอาไปตำพี่น้อง เอาไปตำ แซ่บ ออกฝาดๆคือกัน ส้มๆฝาดๆ พันธุ์ของข้อยมันสิเป็นสีม่วงนะ เวลาสุกแล้วเป็นสีม่วง ออกสีม่วง แต่นี่ยังไม่สุก บักยมฝรั่งไปก่อนเจ้า เขาบอกบักอีหยัง บ่แม่นบักยมฝรั่ง โอ้ย บักเมาจ้า <laughs> มะเม่า มะเม่า ข้อยเห็นมันเป็นพวงคือจั่งบักเม่า ข้อยก็เลยเอิ้นบักเม่า กล้องหน้ากล้องหลังเนาะ ส้ม หน่วยก็ลักษณะคล้ายๆ กัน งามๆ หน่วยเหลี่ยมๆ ต้นบักเชอรี่ข้อย เก็บไปเรียบร้อยแล้ว เหลือต้นบ่ค่อยอันนั้นดอก เหลือหน่วยบ่ค่อย ติ้งหนอง เหลือหน่วยเดียว ข้างล่างที่เก็บได้เด้อ ถ้าว่าบ่เก็บก็เอาไปนี่ล่ะ ดอกไม้เด้อบัดนี้ พาชมดอกไม้จ้ะ ดอกไม้อยู่สวนข้อยเด้อพี่น้อง สวนข้างบ้าน สีสันงามคักงามแน่